คนนะคะมื้อนี้นนทิยาจะมาตามแนวทางของคนท้องนะคะ คนท้องงวดที่ผ่านมาเพิ่นให้หกหนึ่งกับสี่หนึ่งเลขออกหนึ่งสี่ลางนะคะงวดนี้เพิ่นก็ให้มาแล้วมีสองคู่จะเป็นตัวใดไปชมน้ำกันเลยค่ะ นี่นางอบบ่มาแมันบ่
แม่นจ้ะบ่มามื้อนี้
คนท้องที่นนทิยาทายไปสิมีสองคนนะคะคนหนึ่งคือนาอบนาอบนี่เป็นพี่สะใภ้ของน้องค้องนะคะนะคะคลิปคนท้องนนทิยาลงไปคนท้องสองคนจะซื้อเลขตัวเดียวกันคือสี่หนึ่งกับหกหนึ่งผลปรากฏว่าเลขออกหนึ่งสี่อันก้อนเลขออกคือได้ยินว่ารถคันนี้ห้องคักห้องแน่แต่
ห้องสองเที่ย
บาดบ่บ่บ่แม่นวันพระมันบ่
บ่แม่นวันพระ
บ่แม่นวันพระกับห้องพี่น้อง
ก่อนหวยออก
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อสิพาไปเบิ่งทะเบียนนะคะอืมเนาะค่ะมันค่ะมันฮู้ว่าห้องแต่สินะคะเพิ่นบอกว่าก้อนหวยออกมือหนึงนะคะรถห้องห้องสองข้างนะคะ
มื้อหนึ่ง
ทะเบียนหกหกสี่หนึ่งโอ้ย สุดยอดอีหลีรถค้ำรถคูนเนาะค่ะโอ้ยโอ้ยรถนี่ยังคือมาคูนคักแท้บ่แม่นวันพระกับห้องห้องก้อนเลขออก อันเราจะคล้องรถเพิ่นได้หลายปานใด
ของรถถูกใต้ดินร้อยร้อยกว่าบาทนี่ล่ะ
หน้าอบนะ
อืม
แล้วน้อง
ร้อยสามสิบหรือร้อยห้าสิบล่ะจำบ่ได้
ร้อยสามสิบสี่หนึ่งหนึ่งสี่นี่
หนึ่งสี่
แล้วอันน้องคล้องได้หลายปานใด
นางถูกลอตเตอรี่ใบหนึ่ง
อืม
เสียดายร้อยคูณร้อยงวดที่แล้วแหม
งวดที่แล้วป้าซื้อตัวละสองพันพุ่นเด้หนึ่งสี่สี่หนึ่งฝันว่ารถหายงวดนี้ตามหน่อยๆนึง
พี่นางแอมซื้อตัวละพัน
ฮะ
พี่นางแอมซื้อตัวละพันงวดที่แล้วใส่งวดเท่านั้น
งวดนี้ตามบ่
งวดนี้บ่ตาม
แม่
เพิ่นซื้อตัวเดียวเลยหนึ่งสี่สี่หนึ่งตัวแบบขอรอเลยอืม
งวดว่าหันตัวละพันงวดนี้บ่ตาม
บ่ตามมันว่าอู้เสียดายค่ะ
ป้าดเดออกมาบ่หงายท้องติป้าดคนท้องเนี่ยอันสรุปว่า
ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่เอ็นคนท้องคุณถูกใบหนึ่งแล้วก็แม่เพิ่นนั่นบ่เจ้าของรถนี่ล่ะ
อืม แม่คนท้องเจ้าของรถได้หลายปานใด
เจ้าของรถได้เก้าใบหนึ่งสี่
ที่เพิ่นอยู่นอกอ่ะ
แม่นจ้ะ
ป้า
เก้าใบเก้าใบนะคิดว่า
ด เนยน่าสิโทรบอกป้าเนี่ยอันป้าก้อนมือเลขออกรถคันนี้ห้องสัญญาณดังสองเที่ยน่ะสิว่าสินำเลยโอ้ยสุดยอดสุดยอดป้า
เก้าใบ บ่มีเบอร์เนาะ
ด อันสรุปว่าถึกหางวดถึงสี่งวดซ้อนก่อ
อุ้ย
หานี่เนาะ
หาประมาณหานี่ล่ะ
หางวดซ้อนเนาะ
เพิ่นถูกเลขดีดีเด้
อื
จนจำบ่ได้แล้ว
ม หางวดซ้อนสรุปว่า
แต่ว่ามีแต่รถคันนี้
อืม
มีแต่รถอันล่ะสองเออนั่นแหละแล้วป้ายใหม่มา
ที่แรกว่า อัน ตอนนั้นมันอยู่บ้านหลัง
ตั้งแต่สี่หกหกหกสี่หก
อืม
แล้วก็
หกหกก็ออกแล้วเนาะ
แล้วก็มามาออกรถใหม่แม่นบ่
อืมรถรถใหม่ก็หกสามเนาะ
ถึงมีรถสองคัน อืม
ก็ออกแล้วป้าดอันว่าเพิ่นอยู่บ้านหลังนั้นเพิ่นชอบห้องวันพระอันบ่สัญญาณดังวันพระ
อืม ขนาดเลขเฮียนยังออกเนาะ
ย้ายมานี่บ่ทันห้องย้ายมานี่บ่ทันห้องว่าซั่นบัดนี้ก้อนเลขออกมือหนึง
มื้อหนึ่ง
อันแม่ยายวันเว้าให้ฟังดิว่ามันห้องสองเที่ยพุ่น
อืม แม่บอกแม่ปาวัน
ป้า ดแม่ยายสาวได้หลายปานใดยายสาว
บ่ได้ซื้อ
ป้าดเราบ่เสียดายไปหยังติ
เสียดายแล้วเพิ่นว่าโอ๊ยรถฮ้องสองเที่ย
อื ม
เสียดายหายว่าซั่นว่ะ
อันตั้งแต่เลขออกมาเห็นกันแล้วมันบอกกับหน้าอบคนท้องคือกันนะ
ว่าไหนมาเลยออกบ้านเพิ่นบ่ทันได้มาแต่ว่าโทรหา
หน้าหน้าอบอยู่ไสตอนนี้
อยู่เรือนนั่นล่ะบ่ไปไสดอก
โอ้บ้านมานี่
บ่ทันได้มานี่
เอฟ ซี ให้มาตามป้าดคนท้องแม่แม่นคักแม่นแน่ภาษา
เพิ่นถูกบ่เอฟ ซี
เพิ่นว่าเลขสี่หนึ่งสี่ สี่หนึ่งหนึ่งสี่นี่ส่วนมากเก้าสิบเปอร์เซ็นต์มันจ่ายเครื่องเด้
เออเลขอั้น
แต่น้ำน่ะแอมก็จ่ายเครื่อง
นั่นล่ะเลขอั้นนางเลยบ่ซื้อแต่ว่าหั้นซื้อซื้อก่อน
กะว่าสิซื้อละว่าสิซื้อน้ำน่ะแอมบัดนี้น่ะแอมว่าจ่ายเครื่องก็เลยบ่อยากเอาก็เลยไปเอาน้ำทั้งพี่เขาเจ้าจ่ายเต็มที่ว่าก็บ่อยากเซ็นน่ะแหมเพราะว่างวดที่ผ่านมาซื้อตัวละตัวละ สองพัน เนาะ
ซื้อก่อนนางอะปกติอะขายหวยอยู่แล้วปกติซื้อเลขก่อนอยู่แล้วแต่งวดนี้บ่ซื้อแหมแบบ
ซื้อก่อนเขาจ่ายเต็มมันบ่ซื้อมือเลขออกเขาจ่ายเครื่องอื
แม่น แม่นจ้ะ
ม
เพราะว่าเลขอั้นเขามาช้าอยู่แล้ว
หั่นล่ะเหตุผลหนึ่งนั่นล่ะว่าเพิ่นจ่ายเครื่องเลยใจออกก็เลยซื้อหน่อยแหม
นางก็เลยบ่ได้ซื้อคือกัน
อื ม
ปกตินั่นนางไปนำดวงนำนั้นเนาะ
เอฟซี ว่าไปตามคนท้องให้หน่อยแม่นจริงๆหางวดซ้อนแล้วเนาะก่อนหน้าที่ก่อนหน้าป้าจะมาถ่ายคลิปนี่ก็พากันถืออยู่แบบนี้เนาะหังถือเทื่อละร้อยสองร้อยบ่ได้หลายเนาะ
อีหลีเด้อ ถูก บ่ได้หลายบ่ได้ซื้อหลาย
อืมลูกไฮโซคักเนาะรถกับรถค้ำรถคูณเอ้า
แม่น
เอฟ ซี ให้มาตามงวดนี้สิซื้อตัวใดตัวที่มันเหลือบัดนี้เอ้า
ตัวที่มันเหลือ
จ้า
หนึ่งหก
จ้า
กับสามสี่แค่นั้น
อ๋อคันนั้นคันนั้นเป็นทะเบียนหยังก่อน
อืมเหลือสามสี่ สี่สี่หนึ่งเอ่ออิหยังวะสี่หนึ่งสามหกคันนั้นน่ะ
สี่หนึ่งสามหกก็เลยสิซื้อหนึ่งหกกับสามสี่
แม่นบ่ทันบ่ทันได้ไปเดะนี่แม่นจ้ะ
คือเอาเอาตัวที่มันเหลือ อืมจะซื้อหนึ่งหกกับสามสี่
บ่ทันได้ เลขก็นำคือเก่า <laughs>
ต้องไปตาเดี๋ยวป้าก็ต้องไปทำคลิปคนทองอีกว่าจะซื้อตัวเดียวกันบ่เนาะ
แม่นแม่นแม่น
งวดที่ผ่านมานี่คนทองสองคนยืนยันจะซื้อหกหนึ่งกับสี่หนึ่งคือกันนะคะแล้วงวดนี้มาถามน้องข้องก่อนน้องข้องว่าจะซื้อหนึ่งหกกับสามสี่
แม่น
นะคะ
นางก็ตามเลขเก่า
ถ้าเน้นนี่สิเน้นตัวใดอะ
นางมักหนึ่งหก
ระวัง มักหนึ่งหก
อืม
เดี๋ยวจะไปเฮ็ดคลิปนะแอมไอ้น้าอบคนทองว่าเพิ่นสิมักตัวเดียวกันบ่เนาะมักหนึ่งหกถ้าเน้นนี่สิเน้นบนหรือเน้นล่าง
เป็นลาง
เน้นล่าง
แต่แต่รถคันนี้มาออกลางสังเกตแล้วมีแต่ลางแต่ก็มีบนอยู่แต่โดนๆเที่ย
บ่ อืม หกหกกับสี่หกอันนี้ก็ยังออกบนอยู่
เออมันมีตัวนั้นน่ะตัวออกบน
อื ม สรุปว่าเพิ่นเน้นหนึ่งหกล่างเด้อพี่น้องน้องคล้องนะคะคนท้องนะคะอ้าวสรุปว่าต่องวดเพิ่นสิถือเลขโดยที่บ่ได้ฝันเด้อพี่น้องคนท้องนี่ถูกโดยที่ไม่ได้ฝันซื้อวนไปวนมาอยู่แต่น้ำรถนี่ถูกมาหางวดซ้อนแล้วนะคะรถสัญญาณดังเพิ่นก็ซื้อวนอยู่หั่นนะคะงวดนี้บ่ทันได้ดังมันว่าสัญญาณ
แย่
แต่ว่าก็สิซื้อวนอยู่นี่เนาะ
เอาไปซื้อมา
นะคะ งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้ตามสี่หนึ่งกับหกหนึ่งเลขก็ออกหนึ่งสี่นะคะเพิ่นก็
มื้อนั้นน่ะที่ที่ป้ามาสัมภาษณ์ไปดังที่ตลาดแม่นบ่ออกน้อยเด้
อืมอืม
ออกน้อยหกหนึ่งเออออกน้อยหกหนึ่ง
บ่
ออกน้อยคือลาวว่ะจำบ่ได้
ที่ว่ารถสัญญาณดังอยู่ตลาดอืมรถนี่หยังคือมาค้ำมาคูนแท้
ออกน้อยอะนะอือ ไอ้ที่เอวบอกว่าถ้ามันดังยามขับเว้นมันสิมักออกน้อย
บ่
มันออกอีหลีแต่ว่าน้อยมันมีหลายอะ
อืมอืมมันมีหลายน้อย บัดเพื่อสัญญาณดังโทรบอกป้าหน่อยเด้อป้าสัญญาณดังแล้วจังซี่นะก็สิมาตัดซื้ออยู่ในนี้เนาะ
อืม
ป้ารถที่หยังมาค้ำมาคูนแท้ ฝันดีบ่ งวดนี้ตาเลขออกมาฝันไป
บ่ทันได้ฝันแต่ก่อนเลขออกนั่นฝันอยู่ฝันรถคันนี้ล่ะ
บ่
ฝันว่าไปกับไอ้คนท้องคนนั้น
จ้า
ขับรถหนีอิหยังบุบัดนี้เรานั่งข้างหลังแม่นบ่นางนั่งข้างหลัง
อืม
นางก็บอกให้มันหยุดให้รับเขาเจ้าไปนำ
จ้า
เหลือโตนเขาเจ้าหนีอิหยังบ่รู้
อื
นางก็เลยเอาอั่น
ม
เอาเหล็กแหมทุบรถกระจกคันนี้ล่ะทุบข้างหลังรถได้ยินบ่ให้เขาเจ้าไปนำ
โอ้เอิ้นให้เพิ่นได้ยินเพิ่นก็บ่ได้ยิน
อืม
ฝันว่าตัวเองนั่งข้างหลังมันก็ออกข้างหลังบ่ได้เนาะออกสี่หนึ่งเนาะ
นั่นล่ะ
มันเป็นหกหกสี่หนึ่งเนาะรถทะเบียนรถเนาะ
แม่นนั่นล่ะนางก็เลยเลยทุบกระทุบรถคันนี้ล่ะเอาเอาคันนี้ไปก็เลยฝันอันนั้นเพิ่นคู่นั้นเพิ่นก็ฝันว่าขับรถไปนำกันคือกันเดะแต่เพิ่นฝันก่อนสองสามมื้อเออแต่ว่านางน่ะฝันก่อน
อืม อ่าฝันแบบเดียวกัน ฝันแบบเดียวกัน
ก่อนหวยออกมื้อไปคืน ยามมื้อเช้าน่ะเออยามมื้อคืนน่ะ
ฝันยามคืนตื่นเช้ามาเลขออก
แม่น
อ่าแล้วรถสัญญาณมันก็ดังตอนกลางคืนตอนเช้าก็เลขออกกันบ่คือต่างก่อนมื้อหนึง
ดังก่อนมื้อหนึ่งดังก่อนมื้อหนึ่ง
อืมอืมอืม
แต่ว่าเสียดายเจ้าของบ่ได้
ซื้อหน่อยแม่นบ่
ซื้อน้อย
คิดจั่งใดคือซื้อส่ำนั้นป้านึกว่าอันน้องข้องได้บักหลาย
อู้ยนางคิดว่าแบบ
อันอันเพิ่นจอดนี่ก็บ่จมบ่แม่นติซื้อเลข
ฮะ ไผ
พ่อของลูกนี่แหม
มันบ่รู้ดอกแต่ว่ามันรู้แต่ว่าถูกลอตเตอรี่
คนต่างประเทศเพิ่นบ่รู้เรื่องดอกนำดอกพี่น้อง
แต่บ่รู้เลย
แฟนเพิ่นเป็นคนต่างประเทศนะคะ สรุปว่าคนท้องจะตามมีซ้ำนี่เด้อค่ะมีหนึ่งสี่กับสามสี่นะคะแต่ว่าเพิ่นเน้นหนึ่งหกลางนะคะเดี๋ยวนนทิยาจะไปทำคลิปคนท้องอีกคนนึงนะคะเพราะว่าคลิปที่ผ่านมางวดที่ผ่านมานี่ทายสองคนพร้อมกันนะคะในคลิปเดียวกันคนท้องยืนยันว่าจะซื้อ หกหนึ่งกับสี่หนึ่งยืนยันคือกันนะคะเลขก็ออกหนึ่งสี่นะคะงวดนี้ สัมภาษณ์น้องข้องก่อนนะคะเพิ่นว่าเพิ่นจะตามหนึ่งหกกับสามสี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเพิ่นบอกว่าเน้นล่างเด้อพี่น้อง นะคะก็ซื้อไปกลับบนล่างเลขมันมีแค่สองคู่เนาะเลขก็บ่ได้หลายคือเลขสูตรคำนวณนะคะเป็นเลขเกี่ยวกับรถเนาะ
อืม เรื่องบ่ได้
ใกล้ๆมือเดี๋ยวป้าสิมาสัมภาษณ์อยู่เด้อว่าเพื่อฝันเกี่ยวกับบ้านกับหยังจังซี่ไหมเพิ่นมักเอ่อ เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่าอยาก ให้ตามคนท้องอาศัยดวงคนท้องสินะเพราะว่าคนท้องส่วนมากจะดวงดีเพราะว่า
อื
เอ่อลูกให้โชคเนาะจะเว้าอีกแบบ
นางบ่เคยถูกเลขจักเที่ยตั้งแต่ท้องมา
บอกว่าถ้าถือถือน้ำหน้าอบนี่มันบ่
ถูกเลข ถูกเลขดีดีเออตั้งแต่ท้องมา งงเลยแบบ
ตะตะกี้บ่เคยถือตั้งแต่ท้องมัน
สามสี่ปีบ่เคยถูกเลขเลย
แต่ท้องมันนี่ถือไล่ๆกันหังถือหังถือบ่หลาย
เออ หั้งถือบ่หลายนาง
อืมถือบ่หลายก็เป็นโชคลาภนะคะอ้าวงวดนี้ให้ถือหลายๆเด้อซั่น
แนวคนบ่อืม
ให้เอฟ
สาธุ
ซี โชคดีนำเด้อ
อ่าให้ เอฟ ซี เฮงๆ
เอฟ ซี เฮงๆ เอฟ ซี มีแต่เสียดายว่าเลขจ่ายเครื่องบ่ได้ซื้อนะคะ
เนาะ